สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคน นี่ก็ เสาร์วันพุธพี่น้อง กำลังสิออกไปไฮ่ไปนาคือเก่านั่นล่ะ ไปเกียกบ ไปหดต้นไม้พี่น้อง ฝายน้ำล้นก็คงสิ ไปนิดเดียวก็รีบๆ อยู่พี่น้อง ฝายตัวใต้ น้ำลอด น้ำก็เลยเก็บได้บ่หลาย ตัวเทิงหลายอยู่พี่น้อง บรรยากาศเช้านี้ก็หมอก ก็หมอกหลายเติบอยู่ นี่ก็ประมาณ 10 โมงกว่าแล้วล่ะ ถ้ากินกาแฟค่า เว้าเล่นกับพี่กับน้องอยู่ ก็เลยออกมาสายเล็กน้อยมื้อนี้ ถ่ายบรรยากาศ นี่ล่ะ ริมห้วยเบิ่ง หมอกก็ยังหลายอยู่คือเก่าอยู่พี่น้อง คืนนี้หมอกแฮง มื้อแลงก็มีการเคาท์ดาวน์แล้วพี่น้อง ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆ ก็บรรยากาศดีดี ออกมาปล่อยงัวแล้ว นี่พี่น้องน้ำแห้งหลายหลาย โอ้ นอนอยู่หม่องนี้อุ่นเลยเนาะ บรรยากาศ ฮอดโรงสีพยากรรมแล้ว นี่ไปหาเขาได้น้อนี่เนาะ สีปิด เอ้า บรรยากาศดีดีพี่น้อง ยามเช้า สมัยก่อนยามเช้าจั่งซี้ คนลงห้วยลงหนองนี่พี่น้อง หาอยู่หากิน ซุมื้อนี้มิดซีดี ซุมื้อนี้ ยิ่งใกล้ๆ เทศกาลแบบนี้ บ่มีผู้ใดมาดอก ดู บรรยากาศสุดยอดอีหลี นอนนาใส่หนู หาใส่เบ็ดใส่นี่ล่ะ แต่บรรยากาศในยามนี้ แล้วนาแล้วมิดซีรีล่ะ น้ำตรงน้ำทา น้ำห้วยเห็นอยู่เลิกๆ จั่งซี้ก็ตกห้วยอยู่เด้นี่แถวนี้ เพราะว่าห้วยมันเลิกเนาะ สิฮอดสวนแล้วพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย ก็ได้เป็นกำลังใจ หาคลิปดีๆมาให้พี่น้องเบิ่งคลิปต่อไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ